สวัสดีครับนี่พบกับผมคิม เล่าเรื่องแบบไทยๆเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่อง รามเกียรติ์นะครับผม วรรณคดีรามเกียรติ์ตอนนะผมทศกัณฐ์ตั้งพิธีอุโมงค์นะครับผมนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะผมเพราะว่าผมก็มี YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะฝากไว้นะครับผมใน เอ่อใต้ลิงก์นะครับผมในเอ่อคอมเมนต์นะครับ แล้วผมก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่าเรื่องตอน ตั้งพิธีอุโมงค์นะครับผมทศกัณฐ์ตั้งพิธีอุโมงค์กันเลยนะครับผมโอเคครับไปไปกันเลย ทศกัณฐ์นะครับเมื่อทราบว่า ท้าวสัตตลุงกับพญาตรีเมฆเนี่ยได้ตายลงไปแล้วนะครับผม ก็คิดที่จะทำพิธีอุโมงค์ขึ้นมานะครับ เพื่อชุบกายตนเองให้เป็นกายสิทธิ์หรือว่าเป็นอมตะนั่นเองนะครับผม โดยได้ไปขุดอุโมงค์ลงใต้พื้นดินที่เชิงเขานิลกาลานะครับ แล้วทศกัณฐ์เนี่ยก็เข้าไปยังอุโมงค์นะครับผมสั่งให้ทหารเนี่ยยกแผ่นหินมาปิดปากอุโมงค์ไว้นะผมเพื่อไม่ให้ใครเห็นนะผม แล้วก็ใช้ทรายเกลี่ยกลบให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วก็ให้มาเปิดปากอุโมงค์ไว้นะครับผม จากนั้นทศกัณฐ์ก็ยืนอยู่ที่ปากอุโมงค์ไล่เวทมนต์ต่างๆนานานะครับผมทำให้แผ่นหินนั้น เลื่อนลงตึงแน่นกับพื้นดินแบบเหมือนมันเป็นพื้นดินไปเลยนะผมแต่แค่เป็นแผ่นหินเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงไปยัง ที่นั่งพิธีนะผมแล้วก็ทำสมาธิไล่เวทมนต์นะครับ ฝ่ายพระรามนะผมเมื่อไม่เห็นใครยกกองทัพมาเลยนะผมก็จึงตรัสถามพิเภกว่า ทำไมไม่มีใครยกกองทัพมาเลยอะไรอย่างนี้นะผมไปไหนกันหมดนะครับพิเภกก็บอกว่าบัดนี้เนี่ยทศกัณฐ์น่ะได้ไปทำพิธีอุโมงค์นะผมถ้าครบเจ็ดวันเมื่อไหร่การนั้นจะเป็นเพชรนะผมและ นิ้วชี้ผู้ใดก็จะตายทันทีเลยนะผมอันนี้เหมือนนนทกเลยนะผมสงสัยจำท่าตัวเองได้นะครับ แบบพลัง skill พิเศษไงอะไรอย่างงี้นะผม แล้วพี่เพกเนี่ยก็ขอให้สุครีพเนี่ย พานิลนนท์และหนุมานอ่ะไปทำลายพิธีนะผม ทั้งสามพอได้รับคำบัญชาแล้วนะผมก็สำแดงฤทธิ์หอบไปยังเขานิลกาลานะผม เมื่อถึงก็ไล่เวทมนต์กระบังกายนะผมเดินดูแผ่นหินก็ไปพบกับแผ่นหินอยู่ที่เชิงเขานะครับทั้งสามก็ช่วยกันยกแผ่นหินนั้นแต่แผ่นหินนั้นเนี่ยก็ไม่เคลื่อนออกสักทีนะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับสุครีพก็สงสัยไงจึงใช้ให้หนุมานเนี่ยกลับไปถามพิเภกนะผมพิเภกก็บอกแก่หนุมานว่าแผ่นหินนี้เนี่ยไม่มีผู้ใดยกออกได้หรอกเพราะทศกัณฐ์น่ะไล่มนต์ไว้แล้วแบบผูกตึงไว้เลยนะผมแบบไม่มีใครยกได้อะไรอย่างนี้นะครับ ให้ทั้งวานรทั้งสามเนี่ยจงไปเอาน้ำล้างเท้าของสตรีผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้นะผม มาลดลงที่แผ่นหินนะครับ มนต์ก็จะเสื่อมและยกแผ่นหินได้ทันใดนะผม หนุมานเมื่อได้ฟังนะผมก็กลับมาบอกแก่สุครีพนะครับ แล้วตนเองนั้นก็เหาะ ไปขอน้ำล้างเท้ากับนางเบญญากายนะผมนี่ไปขอน้ำล้างเท้ากับสาไม่ได้สามีดิเออ ภรรยานะผมนะครับคิดคำไม่ทันนะผม เมื่อถึงกรุงลงกาแล้วนะผมก็ไล่เวทมนต์กำบังกายเข้าไปนะครับเพื่อพบนางเบญญากายสามีเอ้ยไม่ได้สามี ภรรยานะผมของตนเองนะครับซึ่งนั่งกลองดอกไม้อยู่ในปราสาทนะผมแบบไม่มีอะไรทำไงเออก็แบบทำพวกดอกมงดอกไม้อะไรอย่างงี้นะผม ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟังนะผม แล้วก็จะบอกว่าจะมาขอน้ำล้างเท้าไปแก้มนต์ของทศกัณฐ์สักหน่อยนะผม นางก็ไปหยิบขันทองมานะผมแล้วก็ตักน้ำล้างเท้า ส่งให้นะผม หนุมานก็ห่อกลับไปถึงปากอุโมงค์นะผมแบบ นางเบญญากายนี่ทำโดยไม่ขัดขืนอะไรเลยเนี่ยสงสัยน่าจะรักสามีน่าดูเลยนะผม แล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำล้างเท้านะผมของเบญญากายเนี่ย ลดลงไปยังแผ่นหินนะผมแล้วก็ช่วยกันยกขึ้นนะครับทศกัณฐ์เนี่ยก็นั่งสมาธิไล่เวทมนต์อยู่นะผมแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรนะนะผมแล้วทั้งสามวานรนั้นก็เข้ามาข้างในได้นะผม ทั้งสามเนี่ยก็จึงตรงเข้าไปแบบรุมล้อมแบบ แกล้งทศกัณฐ์บ้างทำร้ายทศกัณฐ์บ้างแบบตบตีแทงอะไรอย่างงี้บ้างนะผม แต่ทศกัณฐ์นั้นก็ยังคงนั่งเฉยนะผมแบบไล่เวทมนต์ต่อไปไม่โกรธอะไรใดๆเลยแบบ กูไม่สนใจอะไรแล้วกูจะไล่เวทมนต์กูจะนั่งสมาธิแบบเจ็บชาอะไรอย่างงี้นะผม นะผมเพราะอำนาจของฤทธิ์นะผมของเวทมนต์นะครับที่ทศกัณฐ์ได้ล่าไว้ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะผมนะครับหนุมานเนี่ยก็คิดได้ด้วยปัญญานะผมแล้วก็เหาะเข้าไปยังกรุงลงกานะผมใช้มนต์สะกดทำให้ นางเมฆกายไม่ได้นางเมฆกายนะผมนางมณโฑนั้นหลับนะครับเพื่อจะเอานางมณโฑเนี่ยมาแบบมาแกล้งนะผม เพื่อให้ทศกัณฐ์นั้นได้ตื่นทั้งทีนะครับผม พอนางมณโฑนั้นได้หลับแล้วนะครับ หนุมานก็พานางมณโฑนั้นมายังอุโมงค์นะผมแล้วก็มาวางไว้เคียงคู่กับทศกัณฐ์นะครับ แล้วก็แก้มนต์ให้นางฟื้นขึ้นนะผมจากนั้นทั้งสามก็พากันหยอกล้อเล่นนะผมแบบ ปูยี่ปูยำนางมณโฑเรานะผมทำให้นางมณโฑนั้นตกใจร้องให้ทศกัณฐ์นั้นช่วยนะผมและเข้าไปกอดทศกัณฐ์ไว้นะครับ ทศกัณฐ์นะเมื่อได้ยินเสียงร้องนะผมแล้วก็เห็นนางมณโฑนั้น แบบเข้ามากอดตนเองนะผมมานอนนั้นก็ฉุดกระชากนางมณโฑนะผมนางมณโฑนั้นก็จึงโกรธนะครับ จึงหัดคันศรนะผมแล้วก็ไล่เข้าไล่ตีเลยนะผมนี่นางมณโฑแบบไล่ตีลิงโอ้โหโคตรเท่เลยนะผม ทั้งสามวานรนั้นพอแบบแกล้งได้หอมปากหอมคอแล้วนะผมแบบพิธีมันพังแล้วทศกัณฐ์ทำพิธีต่อไม่ได้แล้วนะผม ก็พากันกลับไปยังพระพลาชัยนะครับแล้วก็ไปบอกแก่พระรามว่าพิธีของทศกัณฐ์เนี่ยได้พังลงไปแล้วนะผมพระรามนี่ก็แบบเออดีมากดีมากเจ้าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็จะมีรางวัลให้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับพิธี อุโมงค์นะครับผมของทศกัณฐ์ที่ได้ตั้งขึ้นมานะครับหรือชื่อตอนอีกแบบหนึ่งก็ ทศกัณฐ์ตั้งพิธีอุโมงค์นะครับผมเพื่อจะชุบกายตัวเองให้เป็นกายสิทธิ์นะครับแต่ก็ทำให้สำเร็จอีกเช่นเคยนะผมแบบ มีตัวมาขัดขวางก่อกวนตลอดเลยนะผม เออแต่เรื่องนี้ก็สั้นหน่อยนะเพราะว่ามันมันสั้นนะผมมีแค่นี้จริงๆนะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องศึกของท้าววิรุณจำบังนะผมนะครับ เอ้ยไม่ได้วิรุณจำบังนะผม ถูกแล้ววิรุณจำบังนะผมผมก็ดูผิดนะครับ ศึกสถาสูรกับวิรุณจำบังนะผมก็ เอ่อตอนนี้ก็ยาวนานพอสมควรอยู่นะผมผมเลยไม่เอามาเล่ารวมกันนะเพราะว่ามันจะขาดตอนได้นะผมเลยจะเล่า ศึกสถาสูรกับวิรุณจำบังแบบตอนเดียวจบเลยนะผม ครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าผม เล่าเร็วหรือเล่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยมาณที่นี้ด้วยนะผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปนะผมแล้วก็ฝากช่องอีกช่องนึงด้วยนะผมเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับ vlog นะผมหรือว่าทำคลิปเกี่ยวไปเที่ยวกับเพื่อนๆเลยในครอบครัวผมเนี่ยนะครับผม ก็ฝากไปดูด้วยนะผมหรือเบื้องหลังของการแสดงโขนอะไรอย่างนี้นะครับว่าต้องทำไงบ้างอะไรอย่างนี้นะผม นะครับก็ฝากด้วยนะผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย